บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา
เรื่องราวความรักโรแมนติกที่มีไดอารี่เป็นตัวเชื่อมนำเสนอชีวิตครูและนักเรียนณโรงเรียนกลางน้ำในคิดถึงวิทยาแม้ทำรายได้เปิดตัวไปกว่า
พอครับ ครูแอนตอนนี้เขาไปไหนแล้วล่ะครับครูแอนย้ายไปสอนกับแฟนเขาที่ม่อนฟ้า
6 ล้านบาทและกำลังเข้าสู่ยอด 80 ล้าน แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้กลับเจอมรสุมเมื่อนักวิจารณ์อาชีพส่วนใหญ่เห็นว่าหนังไม่ได้สะท้อนสังคมอย่างแท้จริงและยังคงหากินอยู่กับสูตรสำเร็จเดิมๆหลังมีคนนำบทวิจารณ์เหล่านี้ไปเผยแพร่ในกระทู้สาธารณะบนโลกออนไลน์ก็เกิดกระแสวิจารณ์ซ้อนวิจารณ์จากแฟนหนังที่ออกมาปกป้องหนังรักพร้อมโจมตีนักวิจารณ์ว่ามีอคติและไม่เข้าใจความสุขง่ายๆของชีวิตแม้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดกระแสโต้ตอบการวิจารณ์แง่ลบทางโซเชียลมีเดีย
ครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆโรงเรียน แล้วก็ การคิดถึงครูแอน ว่าชีวิตผมมีแต่เด็กๆโรงเรียน แล้วก็
แต่รายได้ตอบรับของหนังที่สวนทางกับนักวิจารณ์อาชีพก็ชวนตั้งคำถามว่าที่จริงแล้วการวิจารณ์มีผลต่อการตัดสินใจเลือกชมภาพยนตร์สักเรื่องหรือไม่
การคิดถึงครูแอน
สมมติเขาบอกหนังเรื่องนี้สนุกหรือว่าเจ๋งอะไรเงี้ยทำให้เราอยากดูมากขึ้น แต่ถ้าเกิดวิจารณ์ในแง่ลบเนี่ยมันทำให้เราไม่อยากดูไหมผมไม่นะผมเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบ คิดว่าความสนุกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าเขาดูไม่สนุกผมอาจจะสนุกก็ได้อะไรเงี้ย
อย่างหนังบางเรื่องที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับอาจจะเป็นหนังแนวใหม่อย่างนี้เราก็อาจจะต้องหา พวกรีวิวหรือว่าบทความต่างๆในอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่ามันจะ น่าดูกับเราหรือเปล่าเหมาะกับตัวเราหรือเปล่าเราต้องเสียเงินเข้ามาดูในโรงบางทีเราก็อยากจะเสียเงินให้กับหนังที่เรารู้สึกว่าเราจะสนุกด้วยครับ
ในเรื่องของคนดูเรื่องของกระแสนี่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาอาจจะมองมีความแตกต่างกันไป แต่ว่ามันก็เป็นเหตุผลที่เราก็ต้องยอมรับเขาการไปโค้ดคำพูดการเอา ข้อเขียนไปโค้ดลงในโซเชียลมีเดียนี่บางทีมัน ในก็นะมันครึ่งๆกลางๆนะบางทีประโยคนึงมีสองประโยคจบแต่เขาเอาแค่ครึ่งท่อนประโยคครึ่งประโยคแล้วไปลง แล้วเขาไม่ได้ดูว่าที่ต่อมันเป็นยังไงไอ้นี่เป็นจุดเสีย
การบอกต่อในโลกอินเทอร์เน็ตที่ปลุกกระแสให้คนแห่ไปชมภาพยนตร์น้ำดีที่เกือบหลุดโรงอย่างโหมโรงในปี 2547 ทำให้เห็นว่าเสียงวิจารณ์ของนักดูหนังธรรมดาก็มีพลังไม่ต่างจากนักวิจารณ์อาชีพแต่กระแสบอกต่อนี้ก็อาจทำลายหนังได้เช่นกัน
เด็ก こんにちは ผมชื่อโกโบริ
เช่นคู่กรรมที่แม้จะได้นักแสดงแม่เหล็กอย่างณเดชน์คูกิมิยะมาแสดงนำแต่กลับไม่สามารถโกยรายได้ตามที่หวังเพราะเสียงวิจารณ์บนเว็บบอร์ดสาธารณะ
ช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองกองคุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
มันก็เหมือนคอนเซปต์แม่ยกอะ สมัยก่อนใช่ไหมพอแม่ยกชอบใครก็จะเชียร์จะไม่ให้ใครมาแตะต้อง ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมไทย นึกออกไหมฮะแต่แฟนคลับก็มาแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามาลักษณะของการวิจารณ์แล้ว word of mouth case คู่กรรมนี่จงกล้าพูดเลย
You cannot speak English.
ว่า บุคคลนิรนามเนี่ยเขียนเตรียมด่าคู่กรรมตั้งแต่รอบเพรสยังไม่จบ คือหนังเริ่มฉายทุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วหนังเนี่ย2 ชั่วโมงมันตั้ง3 ทุ่มถึงออกมาได้ เร็วยังไงเนี่ย2 ทุ่มปรากฏว่า2 ทุ่มครึ่งคนคนนั้นเขียนแล้ว แล้วถ้าคุณไปตามประวัติคนนี้คือแล้วเขาจะเขียนด่าเยอะมาก
จริงๆมันเป็นศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนและจำเป็นต้องอาศัยการสั่งสมทางด้านประสบการณ์ทางข้อมูลและที่ข้อสำคัญที่สุดคือวุฒิภาวะ ตรงนี้ต่างหากที่มวลชนก็จะให้การยอมรับและนับถือแล้วก็อาชีพการวิจัยก็จะเป็นอาชีพที่ พึงควรได้รับการเคารพในสังคมและในวัฒนธรรมประเทศนี้
เป็นหนึ่งคำถามที่
อินเทอร์เน็ตถือเป็นสื่อใหม่ที่ช่วยให้ผู้ชมกับนักวิจารณ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยผู้ชมมีสิทธิ์เลือกอ่านบทความ และใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจดูหนังแต่ละเรื่อง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเปิดใจยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
อันนี้พี่กลับมาอยู่กับตานี่แล้วไง
ที่จะช่วยสร้างวัฒนธรรมการวิจารณ์ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพยิ่งขึ้น
บอกเธอ